กระดานข้างหน้าคือนายกรัฐมนตรี
อ่า
ทีนี้แหละครับว่า อะไรจะเกิดขึ้น
อืม
หลังจากที่พ่อมดดำเนี่ยนะครับโดยลูกไปคุยเนี่ยคือเจ้ามดดำเนี่ย
อืม
ทุกคนเนี่ยนะครับตอนแรกไม่เคยคิดแต่ว่าไอ้ ไอ้โพสต์นั้นคือการรับสารภาพอย่างเสร็จสิ้น ว่าพ่อรับฟังที่ผมบอกรับฟังหรือรับปากอยู่ เพราะว่าสถานการณ์มันต้องเห็นว่าเกมมันเปลี่ยนแล้ว
อืม
นะครับจะโดยสัญญาณอะไรก็ตามนั้น มันไปไม่ได้แล้ว และขณะเดียวกันนั้นเนี่ย พออาจารย์วันนอมาเนี่ย แน่นอนที่สุดไปเทียบกับหมออ๋องเนี่ยโดยคนต่อคนมันสู้กันไม่ได้
สู้ไม่ได้อยู่แล้ว
ค่ะ
พอวางพัวเนี่ยยังไงก็มันต้องสู้ไม่ได้
แล้วแม้แต่อีกฝั่งหนึ่งจะเสนอแข่งก็ไม่กล้าเลย
ก็ไม่ได้แล้วก็คือหมายความ
อืม
เออ
ว่าอาจารย์วันนอเนี่ย สิ่งที่แกมีมากกว่าคนอื่น ที่มีชีวิตอยู่ในสภาปัจจุบันเนี่ย เคยทำหน้าที่เป็นประธานสภา ในคราวเดียวกันเนี่ย เป็นทั้งฝ่ายรัฐบาล และฝ่ายค้าน เจองูเห่ากันก็ชุดที่อาจารย์วันนอนั่งประธานสภาเนี่ยแหละ ถ้าจำได้พลเอกชวลิตยงใจยุทธเป็นนายกรัฐมนตรี อาจารย์วันนอพรรคความหวังใหม่เป็นประธานสภานะ
อืม
ต่อมาพลเอกชวลิตลาออก เกิดปรากฏการณ์งูเห่าประชากรไทยจำได้
จำได้
ได้นายชวนหลีกภัยเป็นนายกรัฐมนตรี
อืม
อาจารย์วันนอก็ยังอยู่พรรคความหวังใหม่ พลเอกชวลิตเนี่ยนะครับจากนายกก็ไปเป็นผู้นำฝ่ายค้าน อาจารย์วันนออยู่พรรคความหวังใหม่ก็เป็นฝ่ายค้านแต่นายชวนหลีกภัยจากฝ่ายค้านมาเป็นรัฐบาล ก็ทำงานร่วมกับอาจารย์วันนอได้
อืม
คือหมายความว่าทุกคนยอมรับ
อืม
ในเรื่องการทำหน้าที่
อืม
ผ่านการเห็นแล้วว่า ว่านี่นะครับขั้นตอนกระบวนการตามกฎหมายเนี่ย ผ่านได้เป็นที่ยอมรับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการได้อาจารย์วันนอมาเนี่ยไม่มีใครเสียสักคน
ใช่
อืม
และที่สำคัญที่สุดก็คือว่า พรรคเพื่อไทยก็ไม่ได้ให้พรรคก้าวไกลได้ด้วย
อืม
อืม
และเนี่ยนะครับพรรคเพื่อพรรคก้าวไกลก็มีความรู้สึกว่าพรรคเพื่อไทยคุณก็ไม่ได้เหมือนกันเอา
ใช่ใช่ใช่
เอ๊ะคุณจตุพรคะอันนี้จะมองว่าเป็นเป็นตัวกลางอย่างแท้จริงไหมคะเพราะบางส่วนก็มองว่าแต่สายสัมพันธ์เนี่ยสนิทชิดเชื้อหรือมองว่าประชาชาติเป็นสาขาที่สองของเพื่อไทยอะไรแบบนี้ค่ะ
คือโดยความสัมพันธ์จริงๆเนี่ยอย่างไรก็ตาม อาจารย์วันนอร์เคยอยู่ไทยรักไทย จนถึงพรรคเพื่อไทย ไอ้นี่โดยตัวบุคคล อยู่พรรคประชาชาติ มีความสนิทชิดเชื้อกับพรรคเพื่อไทยก็ไม่มีใครจะไปปฏิเสธอะไรข้อนี้หรอก นี่เป็นเรื่องที่มีอยู่จริง แต่ว่าการทำหน้าที่
อืม
ในช่วงที่ผ่านมาการวางตัววางตนการปฏิบัติหน้าที่
อืม
และที่สำคัญที่สุดก็คือว่า แต่ละฝ่าย ไม่ได้เห็นว่าการมาของอาจารย์วันนอร์เนี่ยจะเป็นอุปสรรค
อืม
ไม่ว่าในซีกหนึ่งแปดแปด
อือฮึ
หรือจะในซีกสามหนึ่งสอง เพราะนี่นะครับถ้าเขามีความรู้สึกว่ามันอุปสรรคเกมก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่ง
ก็จะเห็นสภาพไฟกันแหลก
ไฟกันแหลกลานแต่เขาเห็นว่าการได้อาจารย์วันนอร์ แม้ว่าจะสนิทชิดเชื้อกับใครเหมือนว่าอยู่พรรคความหวังใหม่ แล้วเสร็จแล้วเกมมันตาลปัตรวันหนึ่งความหวังใหม่จากฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลกลายเป็นฝ่ายค้าน เขาก็ทำหน้าที่ ไอ้ความสนิทเป็นเรื่องที่ปฏิเสธไม่ได้มันมีอยู่จริง นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตามนั้น ถ้าเราไม่ปักเรื่องสุชาติตันเจริญอย่างแข็งแรงเนี่ยอย่างไรไม่ไปถึงวันนอหรอก
อืม
เพราะนี่นะครับ เกมมันก็มีอยู่ว่า ถ้าพรรคก้าวไกลไม่ยอม ยืนปฏิพัฒน์ยืนหมออ๋องเนี่ย พรรคเพื่อไทยไปเจรจาอาจารย์วันนอร์อาจารย์วันนอร์ไม่มีวันจะกล้ามา
ไม่ไม่มา
เพราะว่าถ้าสูตรนี้พอเสนอช้อยที่สามเนี่ยตายเลย แต่พอก้าวไกลพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับ ต้องยอมถอยมาเนี่ย แน่นอนที่สุดนั้นก็ดูสภาพของแต่ละฝ่ายก็เห็นกันการเมืองมันก็เช็คกันไม่ยาก พอหย่อนอาจารย์วันนอร์ทุกฝ่ายก็ยินยอมโดยการพร้อมใจ แต่ร่องรอยก็คือความเจ็บกันอยู่นะมันแผลค้างคาใจนะ ไม่มีใครอยากเป็นรองประธานสภาสักคนนั่นน่ะ
เออ
หมออ๋องนี่จากจากประธานสภาเหลือรองนะ
ก็รอบนี้เรียกว่าช้ำทั้งตัวแต่จะแผลยังไม่แตกแต่ช้ำทั้งตัว
อ่าก็ก็ก็ชัดเนี่ยพรรคก้าวไกลพรรคก้าวไกลยืนเรื่องประธานสภาเพื่อไทยก็ยืนประธานสภา ใครได้สมหวังสักรายไหมนะ
อืม
เพื่อไทยสมหวังมันพูดสี่ครั้งห้าครั้งเหมือนกันหรือเปล่า ก้าวไกลยืนกรานก็ไม่ได้ตามที่ประสงค์ เพราะความเป็นจริงเนี่ยนะครับถ้าพรรคเพื่อไทยคุณไม่ต้องการเนี่ยคุณก็คืนมาให้ก้าวไกล แต่ว่า กูไม่ให้มึงอ่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นพอโยนของกลางมาเนี่ย นะครับในเรื่องการทำหน้าที่เนี่ย มันทำให้สถานการณ์การเมืองก็เป็นแบบนี้ไอ้นี่คือยกที่หนึ่งนะ
ค่ะ
เรื่องประธานสภาเขาก็ปล่อยให้ไหลโดยธรรมชาติ รองประธานสภาก็ คนที่หนึ่งก็แข่งขันเป็นน้ำจิ้มแต่ดูคะแนนแล้วก็เห็นว่าไม่ได้เตรียมการ รายการจัดการโดยสิ้นเชิงก็คือว่าก็ให้เกิดสีสันแสดงปฏิกิริยาบ้างเล็กน้อย พอรองคนที่สองพิเชษเชื้อเมืองพานก็ไม่จำเป็นจะต้องแข่งขันแล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเรื่องฝ่ายนิติบัญญัติซึ่งเป็นของจริงอย่างเดียวของสามหนึ่งสองเนี่ย ก็ให้ผ่านโดยฉลุยไป
อืม
เพราะนี่นะครับ กระดานข้างหน้าคือนายกรัฐมนตรี
อ่า
ทีนี้แหละครับว่า อะไรจะเกิดขึ้น
อืม
ว่านักเลงกันจริงไหมสามหนึ่งสองเนี่ย หนึ่งแปดแปดนักเลงจริงไหม สองห้าศูนย์นักเลงจริงไหม นี่ภายภายใต้นี่นะครับผู้ ที่รอการจัดการทั้งกกตกลตศาลรัฐธรรมนูญปปช
เออ
นี่ก็เดินเวียนอยู่
อืม
อืม
นะครับเวียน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 กันอยู่
ค่ะ
ว่าจะจัดการอย่างไรกันดี
เพราะเมื่อวานนี้ก็มี เอ็ม โอ ยู ออกมา ในข้อสาม
อืม
ว่าจะต้องแบบช่วยอย่างสุดความสามารถในการที่จะให้คุณพิธาเป็นนายกให้ได้
ก็รถมันมีความเร็วได้เพียงแค่สามร้อยสิบสอง
อืม
อืม
คุณจะไปเหยียบสามร้อยเจ็ดสิบหกได้ไง ก็หม้อน้ำก็ระเบิด <laughs> คือคือรถยี่ห้อแปดพักเนี่ย
เออ ความเร็วมีได้แค่นั้นสูงสุด
มันความเร็วสูงสุดมันสามหนึ่งสอง
อืม
นะครับเหยียบไปสามเจ็ดหกยังไง
เพื่อไทยเหมือนมีข่าวว่าเพื่อไทยก็มีเครือข่ายที่สามารถพูดคุยกับสวได้อะไรอย่างเงี้ย
ก็ใครก็พูดคุยกันได้
ก็คือเลือกตั้งอ่ะ
เออ
ยกมือไหว้ไม่ได้หมายว่าจะให้คะแนน
มันก็พูดคุยแล้วมันทำตามไหมนั่นอ่ะ มันเอาตามที่ว่าหรือเปล่าก็ไปพูดคุยก็ได้ทุกคนไอ้นี่นี่เดินเข้าไปก็คุยกันได้ทุกคนนะ
อืม
ไม่ว่าคนจะชอบกันเกลียดขี้หน้ากันอ่ะไปนั่งคุยทักทาย คุยเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยนะครับกลับไปตัดสินใจยังไงเนี่ย แต่สุดท้ายมันไปวัดว่าวันที่ลงคะแนนกันหรือเปล่า และจะเห็นได้อย่างชัดเจนปฏิกิริยาโดยฉับพลัน ว่าหลังจากได้ประธานสภาแล้วเนี่ยคุณสุทินคลังแสงเนี่ย ก็บอกไม่ได้อ่านรายละเอียดนั่นนะเรื่องปฏิรูปกองทัพกับเรื่องนิรโทษกรรมนะ
อ่า
ไม่ได้เห็นด้วยนะ
อืม
อ่าเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม นี่เห็นไหมเห็นไหม เห็นลายเห็นลายยังเห็นลายยังไม่ต้องเห็น เฟซบุ๊ก หรอกเห็นหรอกบอกเห็นเห็นลายแล้ว
เออ
เพราะฉะนั้นเนี่ย เพราะข้างหน้านี่อย่างไรก็ตาม คือพรรคเพื่อไทยเนี่ย ก็ต้องแสดงความรักหลอกๆกันไปนี่แหละ ก็ กลุ่มถุงชน
อืม
นะครับอยากจะออกก็ออกไม่ได้ ถูกจับมัดรวมผู้ใหญ่จับมัดรวม ก็คือว่าเป็นรักที่ไม่ต้องการที่จะอยู่ แต่อย่างไรก็ตามนั้น ทุกคนต่างรู้เต็มอก พิธาจบถึงฮาร์วาร์ด
เออ
คุณไม่รู้ว่าครึ่งหนึ่งของสามของเจ็ดร้อยห้าสิบสองสภาคือสามเจ็ดหก เกินครึ่งมาเสียงหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับทุกคนก็นับเลข ปัญหาก็คือว่าคุณจะไปได้สวหกสิบสี่เสียงมาจากไหนอ่ะ
อืม
สวที่ไหนมาโหวตให้ คุณปฏิเสธเนี่ยนะครับหนึ่ง หนึ่งแปดแปดนี่นะครับขีดเส้นใต้แล้วไม่เอามา ไอ้สวพวกนี้หนักกว่าอีกนะ
อืม
สวจะมาจากสองสายอย่างไรก็ตามแต่ถนนมันมาที่สามปอนะ
ใช่ใช่ใช่
นะครับ และเนี่ยนะครับมาลงไม้สุดท้ายที่พลเอกประยุทธ์ และเขาก็ปฏิบัติหน้าที่เขา เวลาทหารเขาลงมือเขาดูหัวนอนปลายเท้าดูแต่ละคนมีประวัติอะไรเรียบร้อย และนี่นะครับเวลาเขากระชับพื้นที่ เขาจัดการแบบเบ็ดเสร็จ และปัจจุบันกระชับเป็นที่เรียบร้อย
อืม คุณต้องเข้าใจทหารนะ คุณใส่รองเท้าเมื่อไหร่มันรู้เบอร์คุณเมื่อนั้น
อ่ะ
ยกเว้นคุณเดินเท้าเปล่า
มันรู้มันรู้ว่าใครเป็นใครตรงไหนอย่างไร วันนี้นะครับสวนี่ยังจะต้องหลบๆซ่อนๆหนักกว่าคนทั่วไปเนี่ย บางคนออกนอกพื้นที่ต้องรายงานตัว มันอยู่ในสถานการณ์นั้นเพราะฉะนั้นพกความเชื่อมาจากไหนว่าจะมีสวหกสิบสี่เสียงจะมาโหวตให้ เพราะฉะนั้นในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีเนี่ย ก็มีทางเลือกมากมาย จะโหวตในคราวเดียวของผู้ประสงค์ หรือว่า เสนอไปคนเดียวและก็ไม่มีคนเข้าไปแข่งขันด้วย ไอ้นี่ก็โหวตทีละคนได้
ใช่ใช่
แต่ว่าเมื่อรัฐธรรมนูญบัญญัติว่าต้องสามเจ็ดหก อย่างที่พี่นกเขาอธิบายนะ เอาละพิธา ต้องได้รับการเสนอชื่อเป็นคนแรก
อืม
คนอื่นไม่มีสิทธิ์เสนอเป็นคนแรกเสนอก็น่าเกลียดแล้วแต่ว่าถ้าอยากแข่งขันกับพิธาได้ ถ้าสูตรขนาดนี้เนี่ยนะครับผมเชื่อว่าต้องเสนอพิธาเข้าคนเดียวละ
ใช่
พอเกมมาแบบนี้เนี่ย ก็แน่นอนก็โหวตด้วยการขานชื่อ
อืม
จะขานเนี่ยนะครับแบบคละตามหมวดตัวหนังสือกอไก่ทั้งกอไก่เรียงถึงฮอนกฮูก
อืม
ทั้งสองสภานี่คละกันไป หรือจะแยกทีละสภาอะไรก็แล้วแต่นี่นะ
ค่ะ
แต่ก็ต้องให้พิธาเขาได้พิสูจน์จนสิ้นกระแสความ
ใช่
จนกระทั่งสิ้นสงสัย
อืม
แปลว่า ร้อยแปดสิบแปด จะไม่มีเสนอชื่อแข่งแบบนี้ใช่ไหมคะ
ถ้าเกมณขณะนี้ถ้าอ่านเนี่ยเขาไม่
อ
เออ
จำเป็นจะต้องรีบนี่
า
อืม
อืม
รีบทำไม ก็ให้พิธาเนี่ยนะครับเสนอคนเดียว
อืม
อืม
พิธาไม่ต้องแข่งกับใครเลย
อืม
แข่งกับพิธานั่นแหละ แต่ว่า ความเป็นจริงถ้าเป็น ตำแหน่งประธานสภา
อืม
ก็ได้ไปเลย
ใช่
แบบอาจารย์วันนอร์แบบไอ้พิเชษเชื้อเมืองพานเนี่ย ไอ้นี่ตำแหน่งประธานสภา ไม่มีใครแข่งขันได้เลย แต่ไม่ใช่ตำแหน่งนายก
ค่ะ
ตำแหน่งนายกนี่ต้องสามเจ็ดหกเห็นไหมคนละเรื่องเลยความหมายคนละอย่างเลย นะครับความหมายคนละอย่างเลยประธานสภาไม่มีใครแข่งได้เลยแต่นายกไม่ได้
อืม อืม
นายกต้องมีเสียงสามเจ็ดหกแม้ว่าไม่มีคู่แข่งขันก็ตาม